มาถึงอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือ อันนี้ใส่ประดับประดานะคะสำหรับร้านลาบร้านข้าวเหนียวส้มตำซอยจุนะคะ นี่ก็คือการจัดอีกแบบหนึ่งนะคะ บางหันบ่สวยงามปานใดนะคะพี่น้องเนาะ ก็เราจะจัดแบบนี้นะคะ ใส่บักเขือ หรือว่าบักเขือเคียอยู่ในนี้ก็มีนะคะนี่เห็นบ่
ชวนฝัน
นะคะ
เห็นแล้วมีพลัง
แล้วก็จัดนะคะ
หวั่นไหว
ให้
ดูว่าผ่านมาไหมนานก็ผ่านไป
ให้มีแบบว่าดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยนี่เห็นว่าอันนี้ของปลอมเด้อค่ะนี่ของแท้หมดนะคะพี่น้องเนาะ
อีกไม่อึดใจแล้วเราคงต้องจากลา
นะคะเห็นไหม
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
เออสวยสวยสวยนะคะ งามนะคะ
ลาลับ
นี่เห็นไหม
ก็แค่ลมพัดพาเธอเล่นเข้ามา
ถ้าคุณลูกค้ามีดอกไม้ประดิษฐ์นะคะเราสามารถที่จะนำดอกไม้ประดิษฐ์นะคะมาประดับประดาให้สวยกว่านี้ก็ได้
อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา
นี่
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
อันนี้เป็นดอกบัวสวรรค์ดอกกระเจียว อันนี้ก็สิมีบักเหมานะคะพี่น้องเนาะ
ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
โอ้ก็เฮ็ดไปอีตาพึดตาพือนะคะนี่ก็สมมุติว่าแจ่วบองอันนี้เป็นน้ำพริกนะคะเรามาประกอบภาพเฉยๆ
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขา
อันนี้คือสำหรับใส่หม้อเบอร์สิบสี่นะคะ สามารถนึ่งข้าวได้สามารถที่จะแคมปิ้งได้โดยเฉพาะคนที่อยู่หอพักคนเดียว
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ คงไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉัน
แล้วก็ร้านภัตตาคาร้านอาหารภัตตาคารต่างๆ
ไม่ต้องบอกกันวันดีที่อยู่ไหน
นำไปจัดชุดใส่ดอกไม้ใส่อะไรแบบเนี้ยนี่เห็นไหม
จะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร
งามงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่อั่นอั่น ดอกกระเจียวหรือว่าใส่
จะปลอบใจและก็พร้อมจะรับฟัง
ใบผักอีเลิศนะคะหรือว่า เราจะนำพริกหยวกมาตัดแบบนี้นะคะ
จะ คบซ้อ
หรือว่าเราจะเอาตัวนี้นะคะ
น
เนี่ยมาใส่ด้วยก็ได้เนี่ยต้นหอมใส่สวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เสียบหรือว่าเสียบต้นหอมแบบเนี้ย เออ ก็เข้าท่าดีเหมือนกันเห็นไหมนะคะ ว่าแต่ว่าอย่าให้ดอกไม้เหี่ยวนะคะ พี่น้องเนาะ
ที่อยู่
ของเหี่ยวบ่ต้องใส่นะคะ
ชวนฝัน
หรือว่าอาจจะใส่แบบนี้นี่
เห็นแล้วมีพลัง
นี่ใส่แบบนี้ก็ได้อันนี้คือถั่วนะคะ
หวั่นไหว
อันนี้เป็นไอเดียเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่มีร้านค้า
ดูว่าผ่านมาไหมนานก็ผ่านไป
ร้านภัตตาคารอาหาร
อีกไม่อึดใจแล้วเราคงต้องจากลา
ร้านอาหารโรงแรมต่างๆ ก็เขาก็หาอะไรที่มันเป็น
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
โอท็อป โอท็อป หรือว่าของที่มันแปลกๆแบบนี้เอามาไว้
ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเล่นเข้ามา
ในอ่าสำนักงานของเขา หรือว่าโรงแรมของเขา ร้านของเขานะคะ
อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา
ภัตตาคารหรูๆก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะสินค้า
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
สนใจสินค้าดู บ่ได้ บ่ได้ขายอันหมู่นี้ไปนำเด้อขายแต่ตัวนี้นะคะขันโตกก็บ่ได้ไปเด้อ
ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
อย่าเข้าใจผิดเด้ออีแม่เด้อ
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
ขายแต่ตัวนี้จ้ะ มันมีใส่หม้อเบอร์สิบเอ็ด
ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบสอง แล้วก็เบอร์สิบสี่นะคะ
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
ใน ตะกร้าเดียวกันนะคะ ดูสินค้าในกระเป๋าสีเหลืองซ้ายมือเลยได้เลยค่ะ
คงไม่ต้องมาทักมาทาย